นอกจากผัดน้ำมันหอยแล้วก็ ยังแบบ ใส่ต้มไก่เนาะค่ะใส่ต้มไก่เนาะค่ะเฮ็ดต้มไก่แบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะแบบ อาหารบ้านๆต้มไก่ใส่ใบหม่อนน่ะจะแซ่บเนาะค่ะซดน้ำแบบลืมคาวเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเด็ดยอดตัดยอดของหม่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ อุ้ยแดดแห้งแล้วเนาะจ้าแดดแรงแล้วเนาะค่ะพี่น้องคุณผู้ชมค่ะ คลิปนี้กุลธิดาก็จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านนะคะมารับชม เบิ่งนะจ้าม่อนในป่าปูนเนาะค่ะ สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆชุมชนแล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ คลิปนี้กุลธิดาจะพาเพื่อนๆมา เด็ด ยอดหม่อนเนาะค่ะเด็ดยอดหม่อนเนาะค่ะยอดหม่อนไป ผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะยอดหม่อนอ่อนๆงามๆเนาะค่ะแบบว่า หม่อนเขาออกลูกแล้วบัดนี้ยอดก็ งามๆเนาะค่ะอยากให้ผลหม่อนเขาโตไวเราก็ต้องแบบว่าทำการเด็ดยอดเนาะค่ะเด็ดยอดแล้วยอดหม่อนเขายอดอ่อนๆเนาะค่ะเด็ดไป ผัดน้ำมันหอยแซ่บๆอร่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยว มาเด็ดยอดหม่อนนำกันเลยเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะหม่อนต้นนี้ต้น <laughs> ขออภัยค่ะหม่อนต้นนี้ก็คือต้นที่สูงๆเนาะค่ะที่กุลธิดาเคย นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วเนาะค่ะ เขาสูงมากโตมากกุลธิดาก็เลยทำการแบบตัดแต่งเขาลงมาให้เขาเตี้ยลงเพื่อที่จะได้ เก็บกินหม่อนง่ายๆเนาะค่ะก็ช่วงที่กุลธิดา ตัดกิ่งกุลธิดาก็ไม่ได้ทำการถ่ายทำไว้ให้ เพื่อนๆได้รับชมเนาะค่ะ <laughs> ก็ กะว่าให้เขาแบบแตกยอดงามๆมาเลยค่อยอัปเดตเนาะค่ะก็แตกยอดก็ออกดอกออกผลมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะกุลธิดาก็จะ ตัดยอดเขาไปผัดน้ำมันหอยนะคะอร่อยๆนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ วิธีที่เราจะเด็ดยอดหม่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ผลหม่อนเขาโตไวนะคะแล้วก็จะต้องนับจากผลหม่อน ลูกสุดท้ายนี้นะคะขึ้นไปประมาณ2ใบเนาะค่ะก็1 2แล้วเราก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ ตัดเลยค่ะ แล้วยอดของหม่อนอ่อนๆเนี่ย เราไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอาไปประกอบอาหารได้นะคะ ไปผัดน้ำมันหอยนะคะ หรือว่าจะไปใส่ ต้มไก่ก็แซ่บๆเลยนะคะ ยอดอวบๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อยากให้ชมนะคะ แต่ว่ายอดนี้เขายังไม่ออกผลนะคะ ยอดอวบๆนี่เลยค่ะ นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ยอดอ่อนอ่อนอ่อนมากเลยค่ะ อันนี้อ่อนมากเลย นะคะ ผลของเขาจะได้แบบโตไวนะคะ อันนี้ก็หนึ่งสองสองใบตัดได้เลยนะคะ หนึ่งสองใบ อันนี้ก็ ตัดได้เลยค่ะ หนึ่งใบสองใบ ตัดเพื่อที่จะให้ผลหม่อนเขาโตนะคะ ที่เป็น อะไรนะคะเขาเรียกว่าเป็น <laughs> นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะแบบยอดที่แบบว่าแตกออกมาอย่างนี้ก็ยังมีผลมีอะไรเลยนะคะนี่ค่ะ ก็กำลัง ยังไม่ได้สลัดขนเลยเนาะค่ะ ก็เรียกว่าเป็นดอกหม่อนอยู่เนาะค่ะเราก็ทำการนับมาสองใบแล้วก็ ตัดเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะกุลธิดาก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆคุณผู้ชมที่มาติดตามรับชม หม่อนสวยๆงามๆหม่อนในป่าปูนนะคะ ปลูกหม่อนไว้กินเองทานเองค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ